เลื่อยโซ่ไร้สาย OSUKA โอ ซี ซี เอส สี่สามศูนย์ ตัวนี้เลื่อยโซ่ สิบเอ็ด นิ้วที่ทุกคนรอคอยมาแล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาตัดให้ดูกันว่าไม้หนา แปด นิ้วตรงกลางท่อนใหญ่น่าจะยาวประมาณ สิบ นิ้วเดี๋ยวผมจะมาตัดด้วยเลื่อยตัวนี้ให้ดูดีกว่าว่าตัวนี้จะตัดง่ายหรือเปล่าเห็นเขาบอกกันว่าเลื่อยโซ่ของ OSUKA ตัวเนี้ยเลื่อยเป็นโซ่แบบพิเศษที่ทำมาเพื่อกินเนื้อไม้ไม่มีงานไหนที่ตัดไม่ได้บอกเลยว่าตัวนี้รับจบหมดแล้วครับผมโอ้โหใช้เวลาแค่แป๊บเดียวแค่นั้นเองก็ตัดได้แล้วท่อนประมาณนี้โอ้โห กินไม้เร็วมาก ตัดได้ต่อเนื่องแรงไม่ตก ตัวนี้บอกเลยว่าตัวเล็กแรงและทรงพลังน้ำหนักเบาด้วยเลื่อยโซ่ไร้สาย สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว โอ ซี ซี เอส สี่สามศูนย์ ตัดได้ทุกเนื้องานตัดแรงทรงพลังน้ำหนักเบาใครที่รอเลื่อยโซ่ไร้สาย สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วของ